สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการดึงข้อมูลตารางที่เก็บอยู่ในรูปแบบของ PDF เข้ามาใน Microsoft Excel กัน อย่างเช่นในที่นี้ผมเอาตัวอย่างของเมนูบางส่วนของ Starbucks นะครับ ซึ่งผมเอามาจากเว็บไซต์อันนี้นะครับ ในนี้คือตัวเว็บไซต์ Starbucks Canada เนี่ย ในนี้ก็จะมีตัว Breakfast Nutrition Information นะครับ คลิกไปก็จะเป็นเนี่ยหน้า PDF อันนี้ นะมาดูว่าเราจะเอาตารางแบบนี้เข้ามาในตัว Excel ได้ยังไง คือถ้าเอาแบบง่ายๆนะครับ อันที่ 1 เราก็ดาวน์โหลดไฟล์นี้มาก่อนเลย แต่จริงแล้วตัว Excel สามารถอ่านโดยตรงจาก URL ตัวนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมขอดาวน์โหลดลงมาใน local แล้วกันนะฮะ อย่างเช่นไฟล์ชื่อนี้นะครับ D1 อะไรเนี่ย ผมเซฟไว้ พอเซฟได้แล้วผมมาเปิดตัว Excel ผม และอย่างแรกเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเวอร์ชันที่ผมใช้อันนี้จะต้องใช้ตัว นี้นะครับ ถึงจะทำได้เนี่ย ก็คือ Microsoft 365 นะครับ อันนี้แล้วเวอร์ชันที่ผมใช้คือเวอร์ชัน2101 ตรงนี้ แล้วก็ back กลับไปขั้นตอนแรกนะครับ มาที่ Data ตรงนี้ แล้วก็ตรง Get Data เนี่ย เลือกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็น from PDF เนี่ย แล้วเราก็คลิก แล้วถัดมาเราก็ไปหาไฟล์เมื่อกี้นะครับ ที่ดาวน์โหลดไว้อย่างเช่นอันนี้คือไฟล์ เนื่องจากไฟล์นี้เป็นไฟล์เล็กๆ ง่ายๆนะครับ มันจะให้เป็นแบบ 2 แบบเป็นแบบ Table กับแบบ Page นะครับ คือปกตินะครับ ถ้าเอกสารไม่ซับซ้อนมากเนี่ย Table กับ Page จะเหมือนกัน แต่ว่าหลักๆก็คือเลือก Table ไว้แล้วกัน เห็นไหมครับ มันจะ Preview ตัวนี้ออกมาให้ดูได้เลยนะครับ รายการซึ่งก็จะเหมือนกับตัวข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ PDF เนี่ย นะฮะ แล้วคราวนี้พอเราได้แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นไฟล์แบบเล็กๆ ง่ายๆเนี่ยเราสามารถกดโหลดตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการปรับแต่งทำอะไรนะครับ อันนี้ให้คิดว่าเหมือนตัว Power Query เนี่ยเราก็มา transform ตัว Data ได้ อย่างเช่นในที่นี้ผมขอเข้าไป transform ดีกว่า เพราะผมว่าเป็นวิธีที่ควรจะเป็นนะครับสำหรับคนที่จะใช้เนี่ย เห็นไหมครับ Power Query เนี่ยนี่เราก็เห็นข้อมูลนะแล้วเราก็ลองเช็คดูนะครับ ว่าข้อมูลพวกนี้โอเคเปล่า อย่างเช่นบรรทัดแรกเนี่ยเป็นคล้ายๆหัว หมวดหมู่เนี่ยเราบอกบรรทัดนี้เราจะลบทิ้ง เราก็ บอกว่าตรงนี้ remove row ตรงนี้ top row เนี่ย บอกว่าแถวที่ 1 ดูตรงนี้นะครับเบอร์1เนี่ยผมลบตรงนี้ไปเราจะได้ข้อมูลสมมติว่าข้อมูลนี้ผมโอเคละ ผมก็มาตรงนี้ load to load to ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปวางแปะไว้ตรงไหน อย่างเช่นผมโหลดมาเป็นตารางเลย แล้วก็แปะไว้ตรง B5 กดโอเค เห็นไหมครับ เราจะได้ข้อมูลอันนี้นะครับ จากตัว PDF เมื่อกี้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมทำเปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน เนี่ยลองดูข้อมูลได้นะครับ เป็นข้อมูลอันเดียวกันเลยนะนี่ก็คือเทคนิคการดึงข้อมูลจาก PDF นะครับ พอได้มาแล้วนะครับ เราก็เซฟไฟล์นี้ไปนะฮะ ก็เสร็จ นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเรามีลิงก์ของ PDF ตัวนี้นะครับ เนี่ย เราสามารถ Copy ตัวลิงก์นี้มาแล้วให้ Excel เปิดจากลิงก์นี้แล้วมา convert ได้แทนที่ว่าเราจะต้องไปดาวน์โหลดลงมาก่อนเนี่ยไม่ต้องนะครับ เราก็มาคลิก Excel นะฮะ แล้วมาที่ Data Get Data ทำเหมือนเมื่อกี้เลย from PDF แล้วตรง file name นะครับ เราแปะนี่เลย ลิงก์เข้าไปเลย แบบนี้ Open การแปะลิงก์แบบนี้เข้าไปเลย ข้อดีก็คือถ้าต้นทางมีการอัปเดตนะครับ วันหลังเราเปิด Excel มาเราสามารถ refresh มันก็จะไปดึง PDF ต้นทางมาได้นะครับ ตรงนี้ก็ออกมาเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นตัวลิงก์เนี่ยเราก็เลือก table ตรงนี้ ออกมาเหมือนกันเข้าไป transform เพราะผมต้องการลบแถวแรกทิ้ง นะแถวแรกตรงนี้เนี่ย ผมก็มา remove row ทำเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย แถวที่ 1 โอเค แล้วก็ close and load to นะครับ ถ้าง่ายๆก็เป็น table เลยแบบนี้ existing เอาตรงนี้ เห็นไหมครับ เราจะได้ข้อมูลอันนี้มา แล้วส่วนพอเราได้ข้อมูลแล้วเราไม่อยากจะลิงก์กับต้นทางเนี่ย เราก็ทำได้นะครับ เราก็คลิกขวาไป table แล้วเราก็บอกว่า unlink from data source แบบนี้ นะครับ โอเค คราวนี้มันก็จะไม่ไปลิงก์กับตัว source นี้ละ หรือว่าถ้า บางท่านไม่ชอบทำงานแบบสไตล์ table ก็คลิกขวาอีกทีหนึ่ง table convert to range ไปเลย กลายเป็น range ปกติของ Excel นะครับ ก็ได้นะฮะ แล้วก็เซฟไปแบบนี้เป็นต้น เอาละครับสำหรับเทคนิคเบื้องต้นในการอ่านตาราง PDF เข้ามาใน Excel ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ